ฉะนั้นน้ำเนี่ยมีค่ามาก ต่อไปเนี่ยขายน้ำให้กับเกษตรเหมือนกับขายไฟฟ้าให้กับชาวบ้านนะผมก็เอาที่ต่ำต่ำกว่าแม่น้ำแล้วแม่น้ำมันไหลเข้ามาผมไม่ผิดผมไม่ได้ไปหลุดก็ไม่คุ้มเอาที่ลุ่มแล้วก็ขุดให้ลึกทำให้ใหญ่อีสานจะไปขัดน้ำอะไรถ้าผมนะเอางบประมาณทุ่มมาตรงนี้เงินคืนไม่รู้กี่ร้อยเท่าต่อไปเนี่ยคนที่ที่ดินต่ำเนี่ยทำเป็นขายน้ำเนี่ยอาจจะรวยกว่าคนที่ทำนาทำสวนอีกนะ โอ้เรื่องน้ำเนี่ยนะขายน้ำเขาเรียกว่าปลูกน้ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีที่ดินที่ลุ่มจะรวยกว่านะขายน้ำจะรวยกว่าไปปลูกนาอีกนะเพราะอะไรครับคนที่เอาน้ำไปปลูกเนี่ยมันปลูกได้อีกครั้งหนึ่งได้เงินมหาศาลดีกว่าเขาปล่อยที่ดินว่างๆเพราะมันขาดน้ำหรือบางทีเนี่ยอยู่ๆมันแล้งขึ้นมาไม่เคยคิดถึงว่ามันจะแล้งนานอย่างนี้โอ้ปลูกลงไปเสียหายหมดถ้าเรามีน้ำมีความเชื่อมั่นแล้วศัตรูพืชแล้วก็ control ได้ฉะนั้นน้ำเนี่ยมีค่ามากต่อไปเนี่ยขายน้ำให้กับเกษตรเหมือนกับขายไฟฟ้าให้กับชาวบ้านนะเพราะน้ำนี่ไปต่อเงินอ่ะผมซื้อน้ำแล้วไปทำให้ผมมีเงินมากมากขึ้นกับผมใช้น้ำแล้วหายไปอ่ะมิเตอร์ไอ้ที่ไปเราไปที่บ้านใช้แล้วมันต้องจ่ายเงินนะแต่เกษตรกรจ่ายน้ำไปแล้วซื้อน้ำมาแล้วมันมีผลงานนะมันไม่ใช่เสียเปล่านะสมมติเราเสียไป10 บาทได้มา100 บาทอะทำไมเขาไม่ซื้อแต่ถ้าเอาไปอาบน้ำใช้ในบ้านเนี่ยเราไม่รู้ไม่มีมูลค่าที่จะตีแต่อันเนี้ยมีเลยนะต้นทุนเท่าไหร่ผมซื้อไปแล้วผมได้เท่าไหร่ทำไมเขาไม่ซื้อแล้วก็จัดเป็นหุ้นส่วนกันคุณมี10 ไร่น้ำท่วมทุกปีไปแล้วก็ได้ไปแล้วก็ไม่ได้หรือ 2-3 ปีท่วมครั้งหนึ่งก็เสียหายก็มารวมกันเลยทำเป็นบึงใหญ่เลย แล้วก็ขายน้ำ
ก็เลือกในที่ที่เป็นแก้มลิงอยู่แล้ว
ใช่มันที่ต่ำอยู่แล้วคุณเสียหายอยู่แล้วเราก็ขุดให้ลึกลงไปเลยเอาดินไปขายอีกด้วยทำเป็นบึงเลี้ยงปลาอีกเป็นรีสอร์ทอีกมาเล่นเรือใบอีกทำให้อากาศอุณหภูมิทั้งหมดเนี่ยรอบๆมันดีขึ้นแล้วรู้ไหมว่าถ้าเราขังน้ำนะในบึงนะไอ้ข้างๆเนี่ยเจาะน้ำบาดาลเนี่ยตื้นๆก็มีน้ำบาดาลแล้วล่ะมันซึมลงไปใต้ดินหมดลงทุนอันนี้คุ้มแล้วก็ survey สิว่าตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ที่มันต่ำคุณทำนาก็ไม่ได้ผลปลูกผลไม้ก็ไม่ได้แล้วมันท่วมก็เสียหายอย่างหนักไปทำเขื่อนก็ไม่คุ้มขุดเลยกลายเป็นที่เก็บน้ำไปเลยเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นรีสอร์ทรอบๆขายที่ดินได้แพงขึ้นอีกด้วยแต่มันอย่าทำเล็กๆนะในบริเวณทำให้ใหญ่แล้วก็ขายน้ำแล้วก็ใครจะมาประมงมาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอ้าวเก็บเงิน
ถ้าเกิดเป็นที่เงี้ยทุกคนก็ไปขุดหมดหรือมันต้องมีคนไปทำโซนนิ่งไปสำรวจวิจัยที่ที่ดินยังไง
ต้องทำนะต้องสอนนี่แล้ว
รัฐบาลจะต้องใช้ดาวเทียมดาวเทียมอะไรพวกนี้เหรอ
โอ้รัฐบาลมีข้อมูลอยู่แล้วอะถ้าผมนะเอาเงินงบประมาณทุ่มมาตรงเนี้ยเงินคืนไม่รู้กี่ร้อยเท่าไม่จะหายไปนะถ้าไปขุดบ่อเล็กๆๆๆๆบางทีก็ไม่มีน้ำบางทีก็ต้องซึมไปมันตื้นไปไม่ได้แล้วรู้ไหมว่าถ้าบึงใหญ่อย่างนี้นะไอ้ใต้ดินน้ำใต้ดินมหาศาลเลยนะมัน มันระเหยกับมันลงใต้ดินแล้วเก็บไว้อยู่ในใต้ดินอีกทำเป็นอุโมงค์ใต้ดินอีกไต้หวันทำอยู่แล้วแล้วรู้ไหมว่าแม่น้ำเนี่ยทั้งสายเนี่ยเขาเอาท่อเจาะรูแล้วฝังลงไปใต้แม่น้ำชั้นทรายโอ้โหเป็นอุโมงค์น้ำเลยนั่นน้ำสายด้วยเพราะมันซึมลงไปแน่นอนแล้วสุดท้ายมันก็ออกทะเลเราจะไม่กล้าเอามาใช้แล้วข้อมูลบอกว่าฝนตกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยปีหนึ่งจะแล้งยังไง3เท่าที่เรายังใช้1ใน3เท่านั้นแต่เราปล่อยมันไหลทิ้งหมดแล้วเวลาต้องการน้ำหรือไม่มีถ้าเราเก็บน้ำฝนตกเนี่ย1ใน3ก็พอแล้วเหลือล้นแล้วแต่มันไม่ใช่ทุกแห่งนะได้เราต้องมีอย่างสมมติอย่างแม่น้ำที่เราไปหลุดน้ำเข้าไม่ได้นะแต่เราขุด น้ำมันทะลักทุกปีแล้วก็คุณทะลักขึ้นมาผมก็เก็บเอาไว้ในแก้มดินเป็นบึงใหญ่เลยแล้วก็ใช้น้ำที่อีสานเป็นไรไปแล้วไม่ได้ผิดกฎหมายก็น้ำมันไหลเข้ามาเองเอาอย่างไงผมก็เอาที่ต่ำอะต่ำกว่าแม่น้ำอะแล้วแม่น้ำมันไหลเข้ามาผมไม่ผิดผมไม่ได้ไปหลุดก็ไม่คุ้มต้องใช้ไฟฟ้าใช้อะไรเอาที่ลุ่มแล้วก็ขุดให้ลึกทำให้ใหญ่อีสานจะไปขัดน้ำอะไรแต่อย่าไปทำบ่อเล็กๆๆๆบางแห่งได้ไม่ใช่ทุกแห่งบางแห่งมันไม่มีแม่น้ำผ่านอะแต่มีน้ำใต้ดินเราก็ลองดูซิว่าจะกักน้ำได้ไงก็มีเทคโนโลยีอีกเหมือนกันแต่ผมจะแนะนำว่าเราทำบึงใหญ่ๆเลยไม่ต้องไปรอทำเขื่อนอะ
จะมีการลงทุนน้ำ800,000 ล้านนะพี่
เสนอให้
เสนอให้มีการลงทุนเรื่องน้ำ
ใช่ต้องเอาละพอเราเพียงแต่พูดว่ามันเป็นไปได้แล้วขายน้ำก็เป็นไปได้เพราะขายน้ำนี่เกษตรกรซื้อไปแล้วเขาเห็นผลซื้อไปแล้วหายเปล่าที่เราพวกเรานี่ซื้อน้ำมาจากรัฐบาลเนี่ยน้ำประปาเนี่ยเราหายเปล่าแต่มันก็ช่วยทำให้ชีวิตเราสบายอาบน้ำเอ่ยกินเอ่ยที่ต้มข้าวเอ่ยอะไรแต่เกษตรกรนี่คิดได้เลยนะผมเสียไป10 บาทได้เงินมา100 บาทอาจจะหลายร้อยบาทด้วยนะอันนี้คำนวณได้คิดได้ด้วยแล้วเรามีตัวเลขได้เลยตัวนี้แล้วก็ต้นทุนก็รู้คนที่ต่อไปเนี่ยคนที่ที่ดินต่ำเนี่ยทำเป็นขายน้ำอาจจะรวยกว่าคนที่ทำนาทำสวนอีกนะไม่เสี่ยงอ่ะได้ลูกเดียวอ่ะแล้วไม่ต้องไปปั่นไฟฟ้ายังต้องปั่นไฟไปขายอ่ะต้องลงทุนอ่ะอันนี้ลงทุนเป็นมันต่ำอยู่แล้วอ่ะขุดแล้วขุดดินไปขายได้อีก